สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีที่ได้พบค่ะ อืม วันนี้ฉันถ่ายทำที่สตูดิโอค่ะ ปกติสตูดิโอจะฉากสีขาวใช่ไหมคะ ฉันก็เลยลองเลือกสีชุดที่น่าจะเข้ากับสตู เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> อ๋อ จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนที่ฉันจะเริ่มทำอะโทมี่ จริงๆ ฉันเป็นคนที่เรียบง่ายมากๆค่ะ ใส่แค่เสื้อยืดกับกางเกงยีนตลอด แต่พอเริ่มทำอะโทมี่ ฉันได้ลองใส่เสื้อผ้าหลากหลายสี แล้วก็ลองเปลี่ยนสีผมมาหลายสีแล้วด้วยค่ะ ชีวิตฉันเปลี่ยนไปมาก อย่างไม่น่าเชื่อ ฉันก็เลยอยากมอบคำตอบหลากหลายทางเลือกด้วยอะโทมี่ให้กับทุกคนค่ะ <laughs> แม้ชีวิตจะนิ่งสงบเหมือนทะเลสาบ กิจวัตรทุกวันที่เคยเรียบง่าย เมื่ออะโทมี่เข้ามาในชีวิต ฉันก็เริ่มเปล่งประกาย ว่าวที่เริ่มลอยจากหุบเขาที่เงียบสงบ แต่แล้วเมื่อลมพัดมา มันก็สามารถบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้สูงลิ่ว และฉันเองก็เช่นกัน สุดท้ายฉันก็ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งคราวน์มาสเตอร์ที่ทุกคนใฝ่ฝันถึง สวัสดีค่ะ ดีว่าแห่งอะโทมี่ New คราวน์ มาสเตอร์ ชินจองอิมค่ะ
องค์สพโยครับ
ท่านประธานปักฮันกิวของเราเคยกล่าวว่า ในฐานะผู้นำไม่ว่าอะไรคุณก็ต้องลองทำ ลองทำนั่นดู ลองทำอันนี้ดู เมื่อฉันได้ยินประโยคนั้น ฉันจึงลองทำสิ่งนั้นและสิ่งนี้ทำไปเรื่อย พอลองทำไปฉันก็ก้าวขึ้นมาตำแหน่งนี้ได้ในที่สุด ตอนที่พาร์ทเนอร์ที่รักของฉันตั้งใจทำงานอย่างหนัก อืม ฉันคิดว่าครอบครัวของพวกเขาเองก็กำลังทุ่มเทและทำงานหนักไปด้วยกัน ดังนั้นฉันจึงรู้สึกถึงความรับผิดชอบนั้น และฉันจะเป็นสปอนเซอร์ที่แข็งแกร่ง ไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว เพื่อให้พาร์ทเนอร์ของฉันก้าวไปถึงเป้าหมายของพวกเขาให้สำเร็จ ไม่ว่าเมื่อไรหรือที่ไหนก็ตาม เรื่องราวของฉันจะขาดครอบครัวไปไม่ได้เลย ทำอะโทมี่ ฉันหัวเราะและร้องไห้เพราะครอบครัวของฉัน แม้จะมีช่วงเวลาที่ลมแรงพัด จนเกือบทำให้ใบเรือของเราพัง แต่สุดท้ายลมนั้นกลับช่วยให้เรือแล่นไปข้างหน้าได้ และนี่คือเรื่องราวของฉัน ที่ฉันอยากแบ่งปันกับพวกคุณค่ะ
เริ่มแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นสมาชิกศูนย์พังกาพังกาเมืองกูรีค่ะ ดีว่าแห่งอะโทมี่ คราวน์มาสเตอร์ ชินจองอิมค่ะ <laughs> ฉันเคยเป็นติวเตอร์สอนคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนค่ะ ฉันมีรายได้ที่ไม่แพ้ใคร และยังรู้สึกภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆ แต่แล้ววันหนึ่งอะโทมี่ก็เข้ามาในชีวิตฉัน ในตอนนั้นครอบครัวของฉัน พี่สะใภ้ฉันเขาบอกว่าเขาเริ่มขายเครื่องสำอาง แล้วก็มาขอให้ฉันช่วยซื้อสักหนึ่งชิ้น ฉันก็คิดว่าในเมื่อเป็นครอบครัวเดียวกันก็ควรช่วยกันใช่ไหมคะ ฉันก็เลยซื้อมาใช้ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของฉันกับอะโทมี่ค่ะ หลังจากนั้นฉันตัดสินใจเลิกเป็นติวเตอร์อย่างเด็ดขาด แต่สามีของฉัน ต่อต้านการตัดสินใจครั้งนี้มาก เขาไปแอบบอกพาร์ทเนอร์ที่ฉันพามาว่าให้เลิกทำอะโทมี่ซะถึงขั้นกระซิบบอกเลยค่ะ
ผมถึงกับโทรหาพี่สะใภ้เลยครับ บอกว่าจะหย่ากันเพราะพี่แล้วเนี่ย เอาธุรกิจขายตรงมาให้เมียผมทำทำไม มาทำให้บ้านผมมีปัญหาแบบนี้ ผมโทรไปโวยวายตอนเช้ามืดทุกวัน ผมโกรธมากจริงๆ
อย่างแรกเลยค่ะ ฉันไม่อยากกลับบ้านเลย เพราะกลับไปก็ต้องทะเลาะกันอีก เหมือนนรกรออยู่ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> ตอนไปแนะนำอะโทมี่ ฉันเคยโดนปฏิเสธแรงๆถึงขั้นมีคนปาเกลือไล่ฉัน แต่มันยังไม่เจ็บปวดเท่ากับการทะเลาะกับสามี เพราะเขาเป็นคนที่ใกล้ตัวฉันที่สุด
ผมบอกผมจะฆ่าให้ตาย
โอ้โห
ใช้มีดจัดการให้จบๆไป ผมพูดแบบนี้ ไม่รู้กี่ครั้ง
เหมือนเขาจะฆ่าจริงๆค่ะ ดูจากสายตาของเขาฉันกลัวสุดๆเลย จนต้องหนีไปนอนซาวน่าเป็นเวลาสองอาทิตย์ค่ะ ตอนนั้นลูกสาวของฉัน เอ่อ ต้องแอบเอาชุดชั้นในของฉันมาให้ใช้
ต้องขอบคุณคุณมากๆ พอมองย้อนกลับไปคิดตอนนั้น ผมรู้สึกผิดจริงๆ
อืม
ขอโทษนะครับ
<laughs>
<laughs> เอ้ย
อืม พอมองย้อนกลับไป ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตเลยค่ะ แต่เพราะฉันไม่ยอมแพ้ สามีของฉันก็เริ่มเปิดใจทีละนิด และเขาก็เริ่มคิดจะลองศึกษาอะโทมี่ เมื่อเขาได้ฟังคำพูดของท่านประธานปาร์คฮันกิล เขาก็เลยได้เห็นวิสัยทัศน์ของธุรกิจนี้ จากนั้นเขาก็เลยตัดสินใจเปิดร้านซาชิมิ และเดินบนเส้นทางเดียวกับฉัน ตั้งแต่นั้นมาเวลาผ่านไป สิบห้า ปีแล้ว ที่เราได้ทุ่มเทให้กับอะโทมี่ ไม่ใช่แค่สามีของฉันเท่านั้น ลูกสาวของฉันก็กลายเป็นครอบครัวอะโทมี่แล้วด้วยค่ะ เช้าของบ้านเราก็ไม่ต่างกับบ้านอื่นหรอกค่ะ <laughs> เพียงแต่เรามีผลิตภัณฑ์อะโทมี่เยอะมาก ที่รัก
เออ
ไปกินกาแฟที่ศูนย์กันเออ
ได้ได้
ที่รักออกไปก่อนเลย ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะตามไป
อ่า อืม
โซฮยอนเตรียมตัวเสร็จหรือยังลูก เกือบแล้วค่ะ ลูกสาวของฉันที่กำลังอยู่ในวัยรักสวยรักงาม ก็กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอะโทมี่ไม่แพ้พ่อเขาเลย วันนี้ไปแดจอนหรือเปล่า
วันนี้ไม่ไปค่ะ
วันนี้ไม่ไปเหรอ
ไปวันพุธค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแม่ถูนี่เสร็จแล้วจะเปลี่ยนชุดแล้วไป โอ้ วันนี้ทำผมสวยนะ
<laughs> จริงเหรอคะแม่
<laughs> สำหรับครอบครัวเรา อาหารเช้าเราจะทานผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่แทนค่ะ แต่ละคนจะเลือกทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามสุขภาพของแต่ละคน ไม่ใช่แค่เรื่องการกิน แต่ชีวิตประจำวันของเรามีอะโทมี่เกี่ยวข้องเกือบหมดค่ะ
ทุกๆเช้าเราจะเริ่มต้นวันด้วยอะโทมี่อยู่ด้วยทั้งวันและจบวันด้วยอะโทมี่
ใช่ค่ะ
<laughs> จนถึงก่อนนอน
แม้แต่ตอนนอนเรายังนอนกับอะโทมี่เลย ด้วยหมอนอะโทมี่
<laughs> เออ <laughs>
<laughs> ตอนเช้าเราเริ่มต้นด้วยน้ำแร่จากทะเลลึกของอะโทมี่ค่ะ จากนั้นก็กินเฮโมฮิม แล้วก็กินโปรไบโอติก ตอนเช้านี่ต้องกินหลายอย่างมาก นอกจากพวกนี้แล้ว จริงๆยังมีของอีกเยอะที่ต้องกิน ฉันว่าเราน่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่ เอ่อ มากกว่า สองร้อย ชิ้นแล้วมั้งคะ
เหมือนเป็นป๊อปอายประจำอะโทมี่เลย
<laughs> ครอบครัวของเรามักจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยอะโทมี่ทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังออกไปทำงานกัน แม้จะมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน แต่เราแยกกันไป เดินทางด้วยรถคันเดียวอาจจะสะดวกกว่าก็จริง แต่ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองเลยเดินทางแยกกันค่ะ งานของพวกเราต่างกัน และพาร์ทเนอร์ที่ไปเจอก็แตกต่างกันด้วยค่ะ แม้เราสามคนจะทำงานในธุรกิจเดียวกัน เวลาต้องประชุมเราก็จะรวมตัวกัน ส่วนเวลาทำงานก็จะแยกย้ายกันไปทำค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษที่เราเจอกันและประชุมที่ศูนย์ แต่ปกติแล้วเราจะต้องเดินทางไปคนละพื้นที่ ก็เลยต้องออกเดินทางแยกกัน สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้ ในที่สุดพวกเราก็ได้เจอกันแล้ว
นั่นน่ะสิคะ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ชงกาแฟไว้แล้ว
โอ้ สามีฉันสุดยอด
<laughs>
สามีของฉันเป็นคนสร้างบรรยากาศในศูนย์ของเราเลยค่ะ
ว่าแต่วันนี้มีงานสัมมนาครอบครัวใช่ไหม จะจัดงานยังไงดี
อ๋อ ตอนนั้นฉันขอให้คุณฮงช่วยกล่าวต้อนรับไว้แล้วนี่
เออ
แต่ฉันคิดว่าพูดเรื่องวิสัยทัศน์แบบจัดเต็มก็น่าจะดีกว่าการกล่าวต้อนรับนะ จริงไหมคะ
แค่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์ได้แล้วล่ะ <laughs> เออ
ค่ะ สามีของฉันเป็นพ่อคอยดูแลศูนย์ เหมือนกับกัปตันเรือที่มั่นคง ส่วนลูกสาวของฉัน เธอทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์เป็นหลักเลยค่ะ เพราะสามีแล้วก็ลูกสาวทำหน้าที่ดูแลศูนย์เราเป็นอย่างดี ทำให้ฉันสามารถออกไปทำงานต่างประเทศได้ แทนที่จะอยู่เฝ้าศูนย์ค่ะ พอทำธุรกิจทั้งครอบครัว เลยเหมือนฉันมีเวลาเพิ่มเป็นสามเท่าเลยค่ะ นั่นเป็นข้อดีของธุรกิจครอบครัว และหัวหน้าของศูนย์พังกาพังกาของเราก็คือลูกสาวของฉันเองค่ะ
ต่อไปในวันพุธ ถ้ามีใครอยากแบ่งปันประสบการณ์
อาจเพราะเขาดูฉันแล้วได้เรียนรู้ เขาเลยทำงานนี้ได้เป็นอย่างดี ฉันก็วางใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาได้แล้วสำหรับลูกสาวของฉัน
เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับ
สิ่งที่พ่อแม่อย่างเราทำได้คือ ช่วยสนับสนุนเธอให้บริหารศูนย์ให้ดี และคอยช่วยให้ partner ทุกคนมีพลังสู้ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ สามีของฉันซึ่งเคยเป็นเชฟมาก่อน เลยลงมือทำอาหารเองเพื่อเตรียมมื้อพิเศษให้ทุกคน
ช่วงแรกที่มาสภาพแวดล้อมไม่ดีเลย แต่ละคนก็เกรงใจไม่ทานข้าวเที่ยงกัน ผมก็เลยทำข้าวเที่ยงให้เขาทานกันมาตลอดสองปีนะครับ
เป็นหัวหน้าศูนย์แล้วยังเป็นผู้ชายอีกมาทำอาหารให้ เขาก็เกรงใจกัน แต่พอนานๆไปกลับชอบมาก ส่วนฉันก็อธิบายธุรกิจให้ฟังข้างๆ สามีก็ทำอาหารไป ทำกับข้าวให้ทานหมด ถึงขนาดว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ได้กลิ่นแล้วถามว่าทำอะไรทานหอมจัง ฉันก็บอกให้แวะเข้ามาทานกันก่อน เราทำถึงขั้นเลี้ยงคนผ่านไปผ่านมาเลยล่ะค่ะ
โอ้ สวัสดีครับท่านสตาร์ เชิญครับ เชิญทางนี้เลยครับ
โอ้
ว้า
เชิญเลยครับ
ว
ยินดี
หอม
ดี
ต้อนรับ
จังเลย
จัง
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ น่ากินใช่ไหมครับ
ค่ะ
หอมมาก
วันนี้ผมเป็นเชฟชุดดำแบบปลอมๆแล้วกัน
แม้จะเป็นมื้อที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจและช่วยให้เราผูกพันกันมากขึ้น เป็นมื้ออาหารแสนอบอุ่น ด้วยความทุ่มเทของสามี วันนี้พวกเราจึงได้รวมใจกันเป็นหนึ่งค่ะ เวลาทานข้าวด้วยกันมันทำให้เรารู้สึกสนิทขึ้น และผูกพันกันมากขึ้น แล้วดีใจที่ได้ทานด้วยกันมากๆ เวลาท่านคราวทำอาหารให้ partner ทาน แล้วเห็นทุกคนทานอย่างอร่อยเขาจะ happy มาก ดีมากเลยค่ะ
เมื่อก่อนตอนพ่อทำอาหาร เพราะเขาทำอาหารโดยต้องแข่งกับคนอื่นเพื่ออยู่รอด พ่อเลยดูไม่สนุกกับมันเลยค่ะ มันดูเหนื่อยมากกว่า แต่หลังจากที่พ่อเริ่มทำอะโทมี่ ฉันรู้สึกว่านี่พ่อเป็นคนอ่อนโยนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ หลายครั้งฉันรู้สึกตกใจมากเลยค่ะ
แม้ว่าพวกเราจะทำงานในธุรกิจเดียวกัน แต่ทุกคนก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดี ฉันรู้สึกขอบคุณครอบครัวของฉัน เพราะพวกเขาคือรากฐานที่แข็งแกร่งของฉัน ทำให้ฉันที่เคยเป็นแค่ต้นกล้าเล็กๆ สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้าได้ เพราะเมื่อก่อนครอบครัวต่อต้านฉันหนักมาก แล้วก็ทำคนเดียว เลยรู้สึกเหงา เหนื่อยมาก และทำให้ฉันร้องไห้ แต่ตอนนี้สามีของฉันก็ทำธุรกิจอะโทมี่ ลูกสาวก็ทำอะโทมี่ด้วยกันอีก จึงทำให้พวกเรามีชีวิตที่มีความสุขและสนุกกับมันทุกวัน พอเป็นแบบนั้นฉันก็เลยกลายเป็นคนเผยแพร่ ให้คนทำอะโทมี่เป็นธุรกิจครอบครัวโดยไม่รู้ตัว วันนี้เป็นวันสัมมนาครอบครัว เป็นวันที่เชิญครอบครัวของพาร์ทเนอร์มาพูดคุยกัน
โอ้ อ๋อ สวัสดีค่ะ
<laughs> ดีมากเลยค่ะ
มาแล้ว
ดีมากเลยค่ะที่มานะคะ วันนี้ทำไมคุณสวยจังอย่างกับดาราเลย เชิญทางนี้ค่ะ <laughs> เดินทางไกลจากพยองแท็กเหนื่อยแย่เลย
อ๋อสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นงานสัมมนา
ค่ะ
ครับครับ
ครอบครัวก็เลยมา
อืม
ครับ
ทั้งแพ็คคู่เลยใช่ไหมคะ ตอนนั้นแม่กับน้องเป็นยังไงบ้างแล้วคะ หลังจากจบงานสัมมนาพวกเขาคิดบวกมากขึ้นใช่ไหมคะ
เพื่อนแม่ก็สมัครแล้วครับ
ค่ะ โอ้เหรอคะ โอ้ดีจัง วันนี้ดีใจที่มานะคะ ขอให้มีเวลาดีๆร่วมกันนะคะ
อืม
ขอบคุณ
วันนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จริงๆ เวลาทำธุรกิจไปเราต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เวลาแบบนั้นถ้าคุณมีครอบครัวที่ทำธุรกิจเดียวกัน เราสามารถเป็นเสาหลักที่คอยสนับสนุนให้กันและกันได้ การทำงานนอกบ้านต้องสบายใจ งานถึงจะไปได้ด้วยดี มีหลายครั้งใช่ไหมคะ ที่เราออกไปทำงานนอกบ้าน ทั้งๆที่ไม่สบายใจเลย เราจัดงานสัมมนานี้ขึ้นมาด้วยความคิดว่าครอบครัวแทนที่จะคัดค้านเรามาให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ
อืม เช้านี้เขาใส่จดหมายในตู้รองเท้าแล้วก็ไปค่ะ อย่างที่ท่านประธานพูดว่าต้องคลั่งถึงจะสำเร็จ เออ ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ด้วยความตั้งใจจริงค่ะ ฉันรู้สึกขอบคุณมาก และขอบคุณที่ได้ทำธุรกิจนี้ร่วมกับครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่ง สอง สาม อะโทมี่ท้าทาย
ท้าทาย
จริงๆ แล้วการมี partner เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ถ้ามีสมาชิกในครอบครัวเข้ามาทำธุรกิจด้วย ผลลัพธ์อาจเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าหรือร้อยเท่าเลย การที่คนที่เคยต่อต้านธุรกิจนี้มากๆ พูดจากปากเองว่ากำลังศึกษาธุรกิจนี้ และกำลังทำมันอยู่ มันมีพลังในการโน้มน้าวใจมากกว่าฉันพูดเป็นไหนๆเลยค่ะ เพราะเราสัมผัสด้วยตัวของพวกเราเอง เราจึงให้ความสำคัญกับการจัดสัมมนาครอบครัวเป็นพิเศษ
หลายคนเห็นผม แล้วมักจะพูดว่าคนที่เคยต่อต้านอะโทมี่ คนที่เคยทำให้ภรรยาลำบาก ผมยอมรับว่าผมเคยต่อต้านจริงๆ แต่นั่นคือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้น ดังนั้นเมื่อมีคนฟังเรื่องราวของผม พวกเขาจะเริ่มเปลี่ยนมุมมอง และคิดว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่ดี
ครอบครัวของเราเคยผ่านช่วงเวลาที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเพราะอะโทมี่ แต่ตอนนี้ครอบครัวเรากลับกลายเป็นทีมที่สามัคคีและประสบความสำเร็จไปด้วยกัน อาจจะเป็นความจริงใจของเราที่ทำให้เรื่องของเราเป็นแรงจูงใจให้กับใครหลายๆคนอยู่ค่ะ ถ้าถามว่าใครคือแรงจูงใจของฉันน่ะเหรอคะ คำตอบก็คือสามีของฉันค่ะ เขามักจะอ่านหนังสือให้ฉันฟังและให้คำแนะนำดีๆกับฉัน เพราะฉันมักจะยุ่งกับการทำงานข้างนอก
เอ่อก่อนที่ผมจะทำอะโทมี่ ผมเป็นคนที่มือจับมีดอยู่ตลอด เลยเป็นคนแข็งกระด้างมาก แต่เมื่อผมเริ่มอ่านหนังสือ ผมรู้สึกว่าตัวเองอ่อนโยนขึ้น บรรยากาศในศูนย์ของเราก็กลายเป็นที่ที่อบอุ่นขึ้นเช่นกัน รู้สึกดีมากครับ
แม้ว่าเราเคยเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ตอนนี้ฉันมีคนที่อยู่เคียงข้าง เราต่างให้กำลังใจกัน เรามีความสุขมากเลยค่ะ
ที่ศูนย์ของเราผมก็จะคอยดูแล partner เรามีการแบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัว เอ่อซึ่งเป็นจุดดีของการทำธุรกิจร่วมกันในฐานะคู่สามีภรรยาครับ
สมาชิกครอบครัวของเราต่างเปล่งประกายในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง จึงทำให้ฉันสามารถเปล่งประกายในเส้นทางของตัวเองได้เช่นกันสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
วันนี้ฉันมาบรรยายที่ศูนย์ภาคใต้ที่เป็นศูนย์ของ
สวัสดีค่ะ โอ้
partner ของฉันค่ะ ถ้ามีคนขอให้ฉันไปบรรยาย ฉันจะไปทุกที่โดยไม่ลังเล เห็นแบบนี้ฉัน popular มากนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีที่ได้พบกัน
สวัสดีค่ะพวกเรามีความมุ่งมั่นมากที่จะเดินตามรอย คราวน์ มาสเตอร์ ชินจองอิม และก้าวไปสู่ตำแหน่ง Imperial Master ค่ะ วันนี้เรามาสู้ๆกันค่ะ
ทุกครั้งที่ท่านมาท่านได้ให้ passion กับเรา แล้วก็ให้วิสัยทัศน์ด้วย พวกเรารักและชอบท่านมากค่ะ
ไม่ว่าวันไหนเหตุผลที่ฉันได้รับการต้อนรับอย่างดีแบบนี้เป็นเพราะฉันมอบความจริงใจให้กับทุกคน กลายเป็นว่าเขาพูดเองว่าไปบ้านแม่กันกลายเป็นแบบนี้นะ <laughs> ฉันอยากเป็นฝ่ายเข้าหาพวกเขาก่อนมากกว่า รอให้พวกเขาเข้าหาค่ะ ตอนที่ฉันเพิ่งเริ่มทำอะโทมี่ ฉันจำได้ว่าสปอนเซอร์ของฉันเคยโทรหาฉันครั้งหนึ่งทำให้ฉันรู้สึกมีพลังตลอดทั้งเดือน ดังนั้นถ้าฉันสามารถให้คำพูดดีๆกับ partner ของฉันเพียงหนึ่งครั้ง ฉันก็เชื่อว่าฉันสามารถเติมเต็มความหวังให้กับพวกเขาได้เดือนหนึ่งเลย ฉันอยากส่งต่อสิ่งที่ฉันรู้สึกให้กับพวกเขา ฉันเลยคอยเข้าหา partner อยู่เสมอค่ะ แม้ฉันจะไม่ได้ขาดเหลืออะไร มีเพียงความเรียบง่าย แต่ตอนนี้อะโทมี่ได้มอบทั้ง passion และความสำเร็จให้กับฉัน
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีพรข้อหนึ่งที่ฉันอยากทำให้สำเร็จด้วยอะโทมี่
สวัสดีค่ะ
โอ้นั่งนั่งนั่ง
โอ้ ดีจังเลย
โอ้ มาเจอกันข้างนอกแบบนี้ดีจังเลย วันนี้ที่มารวมตัวกันที่นี่ เป็นแม่และลูกสาวที่ทำธุรกิจอะโทมี่ร่วมกัน พรของฉันคือ ฉันหวังว่าจะมีครอบครัวแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เออฉันเคยเขียน life scenario ของตัวเองภายในระยะเวลาสั้นๆ ฉันเขียน life scenario ของเซรี life scenario ของฉันเองไปด้วย เขียนว่าเธอต้องทำสิ่งนี้สำเร็จ เธอต้องทำสิ่งนั้นสำเร็จด้วย เขาก็บ่นโอ๊ยเขาไม่ชอบมาให้เขาทำขายตรงหงุดหงิดโวยวายใส่ฉันตลอดหกเดือนฉันกลับบ้านไปพูดแต่เรื่องอะโทมี่ค่ะตอนนั้น
อ๋อใช่ค่ะใช่ แต่ตอนนี้ฉันคิดถึงช่วงเวลานั้นบ่อยมาก เพราะมันเป็นไปตามที่แม่พูดหมดเลยจนฉัน
อ๋อ ขนลุกเลยค่ะ
ตอนฉันทำงานไปก็นึกถึงตอนนั้นค่ะ เออแล้วฉันก็คิดถึงแม่ขึ้นมาเลย แม่เป็นคนมีความสามารถและเป็นคนดีมาก เพราะแม่ทุ่มเทให้กับครอบครัวมาตลอดจนไม่เคยมีโอกาสได้เปล่งประกาย แต่ตอนนี้ก็ได้ทำธุรกิจด้วยกันแล้ว และแม่ก็กำลังค้นหาตัวตนของตัวเองจริงๆอยู่ค่ะ
ฉันรู้สึกดีใจมากที่เห็นแบบนี้ ฉันก็เลยอยากให้การรวมตัวแบบนี้ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ ฉันอยากให้ศูนย์ของเราเต็มไปด้วยทีมที่ทำธุรกิจร่วมกันกับครอบครัว เป็น ยี่สิบสามสิบ ทีมเลยก็คงจะดีมาก เราต้องรวมให้ถึงร้อย ดังนั้นเรามาสู้ๆ fighting กันนะ
ร้อยครอบครัวร้อยครอบครัวร้อยครอบครัว
ฉันเฝ้ารอวันที่สมาชิกครอบครัวอะโทเมียนทุกคนจะได้สัมผัสพลังของครอบครัวแบบนี้นะคะ ถ้าดูโลกภายนอก หลายคนบ่นว่าชีวิตมันยากลำบาก ฉันได้ยินเรื่องแบบนี้อยู่ตลอด แต่สำหรับเราเรามีอนาคตที่มั่นคงรองรับอยู่แล้ว ฉันรู้สึกเหมือนถูกช่วยชีวิตไว้เลยค่ะ เหมือนเราได้ขึ้นไปอยู่บนเรือโนอาห์เลยค่ะ สำหรับครอบครัวของฉัน อะโทมี่ เปรียบเสมือนการขึ้นเรือโนอาห์ <laughs> การทำงานร่วมกับครอบครัว มีข้อดีเยอะแยะมากมาย สามารถแบ่งเบาภาระที่หนักอึ้งของเราให้เบาลงได้ และนั่นทำให้การก้าวเดินต่อไปข้างหน้าของเรายิ่งทรงพลังมากขึ้น ถ้าคุณเหนื่อยหรือรู้สึกท้อ ลองทำให้ครอบครัวมาเป็นพวกเดียวกับเรา แล้วขึ้นเรือโนอาห์ไปด้วยกันกับฉันดูไหมคะ